ท่านผู้ชมยินดีต้อนรับนะคะ คลิปนี้ขอฝากก่อนขึ้นนอนแล้วกันนะคะ ก็คือแนวทางในการวิเคราะห์คู่โต๊ดบนนะคู่โต๊ดบน 4 ตัวเด่นนะเวลาจับคู่แล้วเข้ามา 2 หลัก แต่ว่าขาดอีกหลักหนึ่งก็ไปหาเอาเองนะ บางทีก็อาจจะมาครบถ้าเกิดมาเบิ้ลมาหามหรืออย่างไร เราก็มาดูกันก่อน ซึ่งดิฉันก็จำสถิติไม่ได้ มีคนบอกว่า 17 มกราคมนะที่ออกกันนะคะ ก็บอกแล้วไม่ได้ดูวันดูคืนเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ แล้วแต่อารมณ์ฉันเลย <laughs> คุณ เดี๋ยวคุณ อายุเยอะแล้วคุณก็จะรู้เอง ถ้าคุณไม่อยากจะทำอะไรแล้วนะ คุณก็จะแบบว่าไม่ดูวันไม่ดูคืนนะคะ ดูแต่อะไรรู้ไหม ดูแต่ว่าวันนี้อยากกินอะไรดีนะ คิดแต่ว่าวันนี้จะกินอะไรดี พอกินไปแล้วอีกทีนึงบอกว่า เอ๊ะ จะกินอะไรทานของเล่นดีนะคะ คู่โต๊ดบนนะคะ ดิฉันใช้หลักร้อยบวกหลักหน่วยล่างเท่ากับ x บวก1บวก3บวก2ลักษณะเป็นอย่างไรมาดูมารับชมกันก่อน ก่อนที่จะตัดสินใจนำไปเปรียบเทียบหรือนำไปอะไร หลักร้อยบวกหลักหน่วยล่าง6บวก1ได้7 7บวก1ได้8 8บวก3ค่ะ8บวก3เป็น11ใส่1 1บวก2ได้3อันนี้ ออก8 9 8และ8 7ดังนั้นเนี่ยดิฉันดูว่าบนนะ แต่คู่โต๊ดนี้มันจะเป็นคู่โต๊ดเบิ้ลคือ8มาหลักร้อยและหลักหน่วย อันนี้กรณียกเว้นความจริงดิฉันน่าจะข้ามไป แต่ว่าเขามาที่ อันนี้มา2ตัวล่าง อันนี้ข้ามไปเลยนะ ทีนี้คุณจะเห็นเด่นชัดถ้าเขาไม่มาเบิ้ลมาหามนะคะ8นะบวกกับ7เป็น15ใส่5 5บวก1ได้6 6บวก3ได้9 9บวก2เป็น11นะคะใส่1นะคะ ก็เวลาเราจับนะ4 2 8มันก็จะได้8คู่โต๊ดพอ8คู่โต๊ดคุณก็ไปหา1ตัวเด่นมาใส่ ทีนี้ออก1 4 5แล้วก็3 7ดังนั้น5นะคะมาที่หลัก หน่วย1มาที่หลัก ร้อยมา2หลัก ทีนี้1บวก7ได้8 8บวก1ได้9 9บวก2 9บวก3ได้12และ2บวก2ได้4ดังนี้นะคะ ดิฉันกลัวงวดไหนที่มาหามาอีกอันนี้ดิฉันกลัวว่า เดี๋ยวนะ1บวก7ใช่จริงๆนะคะ อันนี้ก็ มาลักษณะที่มาหามนะคะ ก็คือหลักร้อยและหลักหน่วยสังเกตดูอันนี้ร้อยหน่วยนี้ร้อยหน่วยนี้ร้อยหน่วยนะคุณผู้ชม ถ้าอันไหนมาหามก็คือถือเป็นแจ็คพอตของคุณเองแล้วนะถ้าคุณไม่กันเวิร์นแบบ8 8 9 9 2 2 4 4อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ แล้ว ช่วยไม่ได้เนาะ ฉันยังช่วยตัวเองไม่ได้คุณก็ช่วยไม่ได้แหละ2 บวก 2ได้4นะ4บวก1ได้5 5บวก3ได้8 8บวก2ได้10ใส่0อ่ะเอาอะไรล่ะงวดถัดมา8 9 5แล้วก็5 2เพราะฉะนั้น8มาหลักร้อย5มาหลักหน่วย มันมาทางขาอย่างนี้จริง ร้อยและหน่วยร้อยและหน่วยคุณผู้ชม กระไรนะคะ ทั้งงวดถัดไป อย่ามาหลักอื่นแล้วกัน8บวก2ได้10นะ8บวก2ได้10หลักร้อยบวกหลักหน่วยล่างได้10ใส่0 0บวก1ได้1 1บวก3ก็ได้4 4บวก2ได้7นะ ออก706นะทักไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมาคู่ไหนไม่รู้ล่ะ นะ แต่ถ้ามันมา ออกเปิ้ลออกหามถือว่าเป็นแจ็คพอตของคุณ เพราะว่าลักษณะตามสูตรต่อให้เขามาอย่างนี้นะก็ถือว่าเขามา2หลักและมันขาดอยู่หลักหนึ่ง นะดิฉันจะเขียนว่าหลักที่ไม่มาก็คือกากบาท หลักที่ไม่มาคือกากบาทนะ หลักที่ไม่มาคือกากบาทอันนี้ไม่มาก็คือเลข6ทีนี้17มกราขออภัยนะ ถ้าคลิปไหนได้พูดว่า16คุณก็รู้เอาเองโดยอัตโนมัตินะ ว่าเป็น17มกราก็เลื่อนไป1วันนะ ไม่เป็นไรหรอก <laughs> 7หลักร้อยบวกหลักหน่วยล่างนะอุ้ยไม่ได้เลยนะคะเลื่อนไป1วันใจจะขาดแล้วว้ายนะคะ นะ7บวก6เป็น13เนาะ ใส่3 3บวก1ได้4 4บวก3ได้7และ7บวก2ได้9เอาทบทวนหน่อยสิท่านผู้ชม7บวก6เป็น13ใส่3 3บวก1ได้4 4บวก3ได้7 7บวก2ได้9จำได้ไหมอีเด่นบนมันมี เด่นบนนะเดี๋ยวดิฉันจะลองมาแปลผันให้คุณดู ใครดูคลิปนี้3 4 7 9คู่โต๊ดบนนำมาเปรียบเทียบกับ3ตัวบนดูสินะคะ3 4 7 9ใช่ไหมเมื่อกี้ เราเขียนตรงนี้เพื่อความเข้าใจนะเดี๋ยวถ้าจะลบออกดิฉันก็จะลบออกเอง นะ เด่นไอ้คู่โต๊ดเมื่อกี้นะอันนี้ครบ3ตัวบน เด่นบน 3 4 7 9ชนที่7และก็4บันนะ ทีนี้จำได้ไหมเด่นบนนะคะเด่นบนปิ้วปิ้วปิ้ว อันที่บนล่างเรายังไม่ดู เอาแค่นี้แหละมาเปรียบเทียบกันคุณผู้ชมดูหลายอันนี้เป็นวิงเวียนศีรษะ มีไหนเมื่อกี้ ดิฉันจำได้ว่ามันเป็นเลข5เลข5กับเลข7ใช่ไหมเด่นบนเนี่ย5กับ7เข้าแก๊ปเฮ้ยนะคะ เข้าแก๊ปเฮ้ยเข้าแก๊ปนะฮิงเข้าแก๊ปนะคิงเดี๋ยวนะ อันนี้ใช่ไหมไม่ใช่ไม่ใช่ ดูแผ่นชีตนี้แน่นะคะมันชนที่7และ4ทีนี้ เด่นบนมันมีเลข5ด้วย ผ่านนะสู่ ทีนี้นะคะ เอาฟริวนะคะ เราจะทำยังไงดีจ๊ะนักเรียนนะเพราะฉะนั้นนี่ฉันว่านะ7กับ4มันเป็นตัวเด่น ถ้าเรามองตามลักษณะ ปะ ตามเลข น้ำหนักเลยนะเนี่ย7ไม่7กว่านี่ถ้าเกือบ8โล ขึ้นนะขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ย7มันจะเด่นเพราะว่า5กับ7ใช่ไหมที่เป็นเด่นบนใช่ไหมคะเด่นบนมัน5กับ7เพราะฉะนั้นเนี่ยคู่โต๊ดที่เด่นก็คือ7 5 7กับ5เนี่ยนะแล้วก็7 4แล้วก็5 4อ่ะทีนี้ดิฉันไม่จับให้คุณนะดิฉันจะจับเป็นคู่โต๊ดที่เด่นนะ 75x อ่ะคุณหาในนี้แหละมาใส่ในแถวนี้เนี่ย อ่ะ 75x แล้วอะไรอีกนักเรียน 74x อ่ะแล้วก็ 45x พันนะนักเรียน นะคะนักเรียน 0 1 2 8 0128นะคุณก็เลือก สัก2ตัวมาใส่แทนหรือ3ตัว4ตัว5ตัวแล้วแต่คุณละอะนะรักอันไหนก็ว่ากันไปแต่ทีนี้ถ้ามาสมมุติว่าคู่โต๊ดนี้มามันก็จะเป็น4 7นะคุณผู้ชม นั่นนะสินะเพราะฉะนั้นเนี่ยรักก็คือถ้าเด่นจริงๆอ่ะมันนะ นะคะ ทีนี้ เราลองกันไหมเนี่ย เอาแต่ตัวเด่นนะตรงนี้นี่คุณก็ไปหาพี่แพนนะ4 7 8 4 7 0 4 7 1 4 7 2พันนะ4อันนี้มันคงไม่มาร่วมกันหรอก ลบยังไง นะเครื่องมันเก่าละนะ นะหรือคุณจะเอา45ไปใส่8012อย่างนี้ก็ได้ แล้วก็75ไปใส่8012แต่ว่าดิฉันไม่มีพื้นที่ใส่นะดิฉันใส่ให้คุณเป็นดูเป็นตัวอย่าง นะคะดิฉันเอาคู่นี้มาใส่ให้คุณดูเป็นตัวอย่าง นะ อีก2คู่นี้คุณก็ใส่เรียงลงมานะคะถ้าคุณจะพิจารณาแบบฉบับเทียบแบบที่ดิฉันทำนะอ่ะทีนี้แค่นี้ก่อนละคืนนี้นะ เดี๋ยวฟังไปเยอะๆนะคุณก็คงไม่ฟังดิฉันแล้วล่ะมันดึกแล้ว ขอบคุณค่ะ